รัชเดชฮะรัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดสระบุรีนี่แหละครับอ่าตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ72ฮะ72อเอเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะก็เป็นนักการเมืองมาตลอดอ๋อให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผงก็ให้เต็มร้อยอะครับเอ่อพวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนค่ะคุณแม่เออามีการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้วล่ะพโลูกแปดปี้วแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เราไปฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับละมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่ร้อนด้วยค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล<ช>้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันล,ลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมาก,ม,ก,าก,ม,ากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะยางงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกฮะฮะเออพยุงพยุงพอเราลุกได้ไป สักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ยมันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ดังกึบกั๊บกึบกั๊บเนาะคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ยังไงคะของปน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะค่ะตอตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่สมดีขึ้นเยอะเลยซองที่สนะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คแม่ทานแค่3ก็สซองคะะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงคุณแม่ดีขึ้นมากเลยแหละออดีขึ้นมากแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเรางออะนได้คุณแม่ลององอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยมือช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะเดินได้ไหวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่ค่ะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวใช่แต่ลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากยค่ะหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าขอาคุณแม่ขานเี่ย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ,คะขอเชิญเลยนะคะ,คะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเ,เคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่ไรคะกัญจนาค่ะพี่กัญจนาเนาะผมสมพานตับลิดคับพี่สมพานเนาะออทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณ2ปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนทานมีอาการปวด ปวดเขานะครับค่ะเขาบอกว่าเป็นข้อเสื่อมปวดเข่าแล้วก็เล้าลงขาเอวนะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งเรื่องอันดีบุนมากินเห็นผลเห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะคะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนมือเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง ออค่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไข่ห่างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองลองดูใช่ครับค่ะมันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นห้าวิแค่นั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดปวดแล้วตึงแล้วก็แล้วแล้วที่โอ้แล้วถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ อาการที่น้าขาตึงค่ะที่เร้าลงขามาเอวสามกล่องครับสามกล่องอาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะข่ยห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สัันา์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์จริงแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะแน่นาค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาก,การให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอ่เงี้ยบอกอดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะตอรวานมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แจ๋เล่าใหเฟลงเลยแนะนำาไปจิตพอ,อได้ยินจากพวกนงงงี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเ้่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า,าแนะนําสินค้าให้แ,<ส>แฟนทานา<พ>าด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจางังหวัดด้วยเนาะ,ะ,ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์ลลแฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้กับปกวิเพราะแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทางานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพัณธผลตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความะทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใครใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักม,มากมากนะคะนี่ก็เป็นการการ,ารันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าตรงแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลาบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสาปีเป็นมาสาปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมครทรมานมากได้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผาไหมก็ก็เมื่อบ้าปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น <kidding. S 2> ค่ะกลัวจะถึงวันป่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขา <c oughs> บอกว่าจะเพิ่งทานนะ <f ix> เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูญค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับค่ะ ข้อซองที่สามซองที่สี่เอ๊ะพวกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆอ๋อเมันรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคโทรไปหาคุณพุกว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงๆด้วยโอใช่จริงด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวด ปวดนินดๆข้างในอ่ะ,ะพอเนี่ยสองสองที่สามกำลังกินอยู่ออกองที่สามว่าง่าใช่กินเหลือเหลืออยู่สองสองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหปว,วดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก <c oughs> ็เห,ห็ววนว <c oughs> ่นาพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุลไปแล้วดีบุลผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้ว ลองลงขึ้นตึกสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนเมื่อก่อนเี๋ยวทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันไดตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลยไม่ปวดแล้วเนาะเจอขนานี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมานเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อ ที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบูนค่อคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผัานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่อพอเจอเจอดีบูนเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยค่ะครับคือผมปมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมค่ะครับเข่าเสื่อมคราวนี้ก็ ม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดม้างไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูญจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่า YouTube เนี่ยครับ y o u t u เนอะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทิ้งเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ